Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Bluearchive นะครับผม โดยในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาอธิบายถึงอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามานะครับ นั่นก็คือเทศกาลดอกซากุระบานสะพรั่งนั่นเองนะครับ ก็จะพาไปดูทั้งหมดเลยนะครับว่าที่ตัวเกมอัปเดต patch มาใหม่เนี่ยมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ ในส่วนแรกเลยนะครับ ตู้เพิ่ม rate มาใหม่ครับ มาถึง สอง ตู้ด้วยกัน ตู้แรกก็จะเป็นอิซุนะกับชิซุโกะนะครับ โดยอิซุนะนะครับก็ตัวละคร สาม ดาวนะครับชิซุโกะอยู่ในส่วนของ special นะครับ ระดับ สอง ดาวนะครับ ส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับน่าสนใจมากๆครับ กับตู้เพิ่ม rate ฮารุนะตัวละครฟ้าระดับ สาม ดาวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมให้เลือกนะระหว่างตัวไหนมันสำคัญกว่ากันนะครับ แน่นอนครับมันก็ต้องเป็นฮารุนะนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถไปได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลุยด่าน พี วี พี raid boss สามารถลงได้หมดเลยนะครับ คุ้มค่ามากๆ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งว่าพี่ครับแล้วมันสมควรสุ่มไหมสำหรับตู้นี้นะครับ ผมขอบอกก่อนเลยว่า ถ้าสายฟรีจะจ๋าเลยเนี่ย ดองเพชรไว้หมื่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าสุ่ม roll เดียวหรือสอง roll เนี่ยเพียงพอแล้วนะครับ ส่วนถ้าใครเป็นสายเปย์สามารถจัดหนักได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวละครฟ้าในเกมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยตัวละครฟ้าทั้งหมดจำเป็นสำหรับในการใช้ลงด่านในด่านหลังๆนะครับ ในส่วนต่อมาครับ raid boss ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นชิโรคุโระเนาะเป็นบอสฟ้านะครับ ถามว่ามันจำเป็นไหมที่จะต้องเอาตัวละครฟ้าเนี่ยไปลงนะครับ ส่วนหนึ่งมันก็จำเป็นครับ แต่ตอนนี้คาดว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่มีตัวละครฟ้าสักตัวเลยนะครับ ก็แนะนำให้เอาตัวละครเหลืองลงสู้ไปก่อนก็ได้นะ เราเพียงแต่ฆ่าบอสให้เสร็จก็พอแล้วเก็บแต้มนะครับ แล้วก็ไปแลกของรางวัล รายละเอียดของรางวัลนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็คือรางวัลแต้มสะสมเนาะ เมื่อแต้มสะสมถึงในส่วนของด้านซ้ายมือนี่แล้วนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลที่อยู่ขวามือนี้นะ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันเลยนะฮะ ในส่วนของรางวัลอันดับครับ ก็นี่เลยครับ ก็จะมีไล่เรียงตั้งแต่หนึ่งถึง หนึ่งหมื่น นะครับ อันดับ หนึ่งหมื่นหนึ่ง ถึง ห้าหมื่น อันดับ ห้าหมื่นหนึ่ง ถึง หนึ่งแสน นะครับ นี่รางวัลนะครับ ใครอันดับสูงๆก็ได้เพชรเยอะนะครับ โดยสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เพชรเลยนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันทุกวันกันละกันนะครับ และนี่ครับเทศกาลดอกไม้ซากุระบานสะพรั่งนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ ขอบอกก่อนเลยว่ารางวัลเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในทีละส่วนนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ แนะนำการเล่น ซึ่งในส่วนเนี้ยการลงด่านแต่ละด่านนะครับ ของที่ได้เนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไป ทางด้านนี้เลยนะครับ ก็จะมีเหรียญ P เหรียญจิ้งจอกนะครับแล้วก็มีขนมเนี่ยครับรูปหมีนะครับแล้วก็ซาลาเปานะครับและสามารถรับรางวัลเพิ่มจากนักเรียนพิเศษได้ด้วยนะครับก็จะมีฟีน่านะครับซึบากิซิซุโกะชิเซอิซุนะนะครับโบนัสเหรียญตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตามตัวละครที่เรามีนั่นเองแต่ถามว่ากิจกรรมเนี้ยมันจำเป็นไหมที่จะต้องมีตัวใหม่นะครับผมขอบอกก่อนเลยว่าไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นนะครับมีตัวละครไหนก็เอาลงไปก่อนนะครับเพราะว่าได้เหรียญตรงเนี้ยเหมือนกันแต่ว่าเราก็จะไม่ได้ในส่วนของโบนัสนั่นเองนะครับซึ่งเหรียญตรงนี้นะครับสามารถนำไปแลกได้ด้วยทางด้านร้านค้านะครับแล้วก็ในเหรียญ P สามารถแลกเป็นพวกเครดิตหรือไม่ว่าจะเป็นแฟ้มต่างๆลูกแก้วอัปเกรดนะครับมีด้วยมันก็จะมีในส่วนของ story นะครับแล้วก็ quest เนาะซึ่งด่านแต่ละด่านนั้นนะครับมันก็จะ drop ของเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับมันก็จะให้เป็นเหรียญ P นะนะครับแล้วก็ตัวละครที่เรามีนะครับถ้าเรามีเยอะโบนัสก็จะเยอะตามประมาณนั้นนะครับในส่วนของ story ทั้งหมดเนี่ยเราจะได้เป็นเหรียญ P ทั้งหมดเลยก็คือแต้มกิจกรรมนะครับข้างล่างนะครับซึ่งถ้าเกิดครบตามเป้าแต้มกิจกรรมแล้วเนี่ยมันก็จะได้ของรางวัลทางด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับโดยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับนี่ครับไล่เรียงลงมาเลยนะครับแฟ้มเยอะมากสำหรับตรงนี้นะแล้วก็เพชรรวมๆแล้วประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เพชรประมาณนั้นนะครับลูกแก้วอัปเกรดต่างๆนะครับแล้วก็เครดิตด้วยนะครับนี่ครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะนี่ครับประมาณนี้เลยส่วน quest ตรงนี้นะครับสำคัญมากๆด่านแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะด่านเจ็ดครับด่านเจ็ดนี่ผมยังไม่ผ่านเลยนะครับบอสค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียวนะสำหรับด่านนี้นะครับและในด่านแต่ละด่านนะครับมันก็จะ drop ของเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นด่านหกเนี่ยมันก็จะ drop เป็นซาลาเปาเนาะกับแต้มกิจกรรมนะครับแล้วก็โบนัสด้วยนะครับด่านห้าเนี่ยนะครับมันก็จะ drop ของแตกต่างกันไปนะครับนี่ด้านนี้นะครับด่านสี่ก็ได้เป็นเหรียญจิ้งจอกอะไรประมาณนี้นะครับโดยในส่วนของ story กับ quest นั้นน่ะผมขอแนะนำว่าควรทำเป็นสามดาวให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้สามารถกด auto ได้นะครับแต่ก่อนจะกด auto นะนะครับเข้าไปดูด่านด้วยนะว่าเราต้องการเนี่ยอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นใครอยากได้ซาลาเปานะครับก็ไปที่ด่านหกได้เลยนะครับ auto ได้เลยนะครับใครอยากได้ตรงนี้ก็ drop ด่านห้าประมาณนั้นนะครับเมื่อเราได้แต้มมาทั้งหมดแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของร้านค้ากิจกรรมนี้นะครับก็จะมีค่าเงินต่างๆนะครับนี่ครับซาลาปงซาลาเปาแต้มตรงนี้สามารถแลกได้ด้วยนะครับขอเป็นเหรียญจิ้งจอกก่อนละกันนะเหรียญจิ้งจอกตรงนี้นะครับสำคัญเลยคือชิเซะนะครับถ้าใครยังไม่มีผมขอแนะนำให้แลกก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าด่านหลังๆเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครฟ้าเนาะส่วนค่าเงิน รูปหมีตรงนี้นั้นนะครับก็จะมีในส่วนของฟีน่าให้แลกได้ด้วยนะครับแล้วก็ skill ต่างๆนะครับนี่มาแลกได้ทางตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ยังสามารถแลกเป็นซาลาเปาได้ด้วยนะสำหรับด้านนี้นะครับโดยใช้รูปหมีเนี่ยห้าชิ้นส่วนนะครับส่วนค่าเงินซาลาเปาตรงนี้นะครับแน่นอนครับสื่อบากิตรงนี้น่าสนใจมากๆครับใครที่ยังไม่มีสื่อบากิก็สามารถแลกได้เลยนะครับส่วนเหรียญค่า P หรือว่าแต้มสะสมตรงนี้สามารถแลกเป็นเครดิตได้ด้วยนะครับนี่นะครับใครที่เงินไม่พอนะครับก็แลกเอาไปใช้ได้ตามสบายเลยนะจ๊ะและนี่ก็คือข้อมูล patch ใหม่ทั้งหมดที่อัปเดตเข้ามาในเกมนะครับก็อย่าลืมไปเล่นละกันนะครับสำหรับกิจกรรมนะค่อนข้างที่จะมีของให้แลกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะแฟ้มนี่เยอะมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปละ